มึงชอบกูจะไปนั่ง
ผม เห็นผมออกกำลังกายอย่างเดียวพัฒนากายนี่
กูจะไม่ถอยหลังกูจะไม่
ผมก็ถามว่าเหนื่อยไหม ผมชอบนะ ผมชอบในสิ่งที่ผม กลับร่างกาย
แล้วหมด
มันเป็นความชอบที่ ฝึกไป
จะมาไปใกล้ๆกัน
พอฝึกไปเดี๋ยวมันจะสนุก มันจะสนุกมากๆนะครับ
มาไปใกล้ๆกัน
มันไม่เหนื่อยหรอกนะมันจะสนุก แต่ถ้า เราขี้เกียจแต่ถ้าเราไม่ชอบเลยมันจะ เหนื่อย มันจะเหนื่อยผมฝึกมาก็
ยังไม่ปวด
เช็ดหน้ากล้องก่อนเช็ดหน้ากล้องก่อนนะ
ลาย
หน้ากล้องก่อนเลย โอเค ผมฝึกมาเนี่ย ตอนฝึกครั้งแรกมันก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้
แต่เหนื่อยแต่มันมีความสุขนะ
ตรงนี้ละ
เหนื่อยมีความสุขมันบอกไม่ถูกเลย
ไปหลังจะนอนก็นอนด้วยกันนะ
มันบอกไม่ถูกนะดีกว่าผมไปเที่ยวไปอะไรนะไปเที่ยวไปดื่มไปกินนะนี่ผมออกกำลังกาย อยู่บ้านเวลาที่ผมพรุ่งนี้ผมทำงานอีกนะพรุ่งนี้ผมเข้าเวรอีกนะครับ มันสนุก มันสนุกแล้วมันสดชื่นนะสนุกแล้วสดชื่น
โอเค
มันบอกไม่ถูกเลยมันบอกไม่ถูก
พูดออก
แล้วเวลาที่เราพักร่างกายเนี่ย
เอามาเป็น
ผมชินกับการฝึกนะผมชินกับการฝึกช
เอาสูง
ินกับการฝึก เวลาที่ไม่ได้ฝึกวันไหนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยมัน
มันก็เป็น
ไม่รู้เป็นยังไงนะ
ไม่บ่ได้สูงหน่อย
ไม่รู้เป็นยังไงนะมันชินนะ ชินกับการฝึกทุกวันนะครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ บอกที่แม่ดูว่าขอใจอ่ะ
โอ้ยพอดี มื้อนี้แอน พากันนั่งเล่นแต่อยู่หน้าบ้านมื้อนี้
เนี่ย
พากันนั่งเล่นมื้อนี้
เนี่ย
ฝึกมาแต่แล้วเมื่อกี้แหละออกกำลังกาย มันม่วนนะม่วนกับการออกกำลังกายนะ ตัวเพื่อที่พอนั่งไว้ก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลังกันนะ แม่นอนอยู่ในบ้าน พากันนั่งมื้อนี้ใกล้เลือกตั้งเลยเลือกตั้งวันที่ เลือกตั้ง โอ้พากันนอนนั่งเล่นอยู่บ้าน นั่งเล่นอยู่บ้านนะครับ แม่อยู่ในบ้าน มื้อนี้ใกล้มันใกล้เลือกตั้งแล้ว เลือกตั้งวันที่ วันอาทิตย์ ก็เลยพากันนั่งนี่ <laughs> ผมบอกว่านั่งอีหยัง
ก็จะเดินไปไหน
ไอ้ออกกำลังกายมาแต่แล้วไว้ดึงเชือกอยู่ไว้เฮ็ดไอ้คลิป ที่พูดไปนะ <laughs> บ่ได้จอบบ่ได้จอบ บ่บอก <laughs> บ่บอกดอก <laughs> ไปดึงเชือกไอ้ถ้าบอกหมู่บ้านเนี่ยถ้าฝึกหมู่บ้านเนี่ยถ้าตอนไล่สดอยู่โรงพักไปบอก ไปฝึกอยู่ก็ได้นั่งพักอยู่ฝนมันตก อากาศดีดีที่บ้านเนี่ย พุ่นล่ะให้ไม้พุ่นล่ะ ฝึกไปฝึกไปมันสนุกภาพมันตุนฝึกไปนำ <laughs> ลูกมันก็อยู่ซื่อนะมีบ่เห็นหยังลูกมันก็อยู่ซื่อห้ามเว้าห้ามพิมพ์ห้ามพิมพ์บ่รู้อยู่ <laughs>
พ่อ พ่อครับก็ขอแผ่นนี้ได้ไหม
ครับ เอาไปอะไร
เนี่ย
เออไปเลยลูก
กูแค่เอามาบอก
สวัสดีครับไอแอนก่อนสวัสดีครับไอแอนก่อนไอแอน
เอาว่าดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพนมา
ตอนนั้นจะไปกวน
มี มือเช้าเด็กกับพี่ เขาเอาอึ่งไข่มาขาย
พ่อ
อุ้ม
ครับตอนนั้นจะไปกวนไลฟ์สดไอแอนด้วย
อะไรลูก
กวนนะ
เขาอึ่งมาไข่มาขาย อึ่งไข่มาขายแล้ววันนี้ พากันต้มกินอยู่แต่ว่า ช่วงมึงมาเนี่ยบ่ไอ้บ่รู้มาเมื่อใดนะบ่รู้ว่าสิมีบ่ เย็น โอ้อึ่งไข่มึงว่ามาก็ต้มกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิไปเอาวิสกี้มาให้พลอยขวดก่อน เอา เหล้าแดงไหมเรา บ่อยากกินเหล้าขาวนะ
ปู่จะไม่เหยียบมันจริง
กลมหนึ่งกินได้จักมื้อบ่ ซื้อไปกลมหนึ่งเลยจะไปได้บ้านนะ เวลาเราอยากอะไรเรากินบ่อยากกินเหล้าขาวนะ
ฮะ
เหล้าขาวกินไป
ถ้าปู่ขี่ไปแล้วพ่อปู่ไม่ได้มองเนี้ย
เอ้ยพอ ไอ้เอียนบอกว่าถ้ามีอึ่งไข่เอามาขายมันเอามาแช่เย็นไปให้มันเด้อ
มันบ่มีมันจะลืมเรา
เรื่องก็เอาอะไรก็เอา เพราะแต่มันไข่ เอามาก่อนมันเอาแช่มันก็เนี่ยมันบอกอยู่เนี่ย บอกอีแม่แล้วบอกอีพ่อแล้ว เดี๋ยวเราไปเสียให้มื้อเช้าหมู่บ้านนี่ก็ได้กินอยู่ เดี๋ยวแช่สิแช่เย็นเห็นนะก็ไปฝากคนแช่ไปให้นะ สิไปแช่ไปให้ อึ่งไข่แซ่บอยู่ <laughs> แซ่บแต่บ่ค่อยกินนะ ไอ้บ่ค่อยกิน ไอ้ยันไอ้โดดคืออึ่ง <laughs> เสียว มันไข่อยู่แล้วล่ะ บ่ขวาล่ะมันไข่อยู่แล้วล่ะอึ่งน่ะ เอาแต่ไข่ล่ะ มึกเที่ยวมีหรือบ่ เที่ยวมี บ่ห้องบ่อย่างหมาพันนี่บ่ห้องจักเสียเด้เนี่ยเห็นไหม ดุมสุดรอในหมู่บ้านนี่นะเที่ยวมี
แม่ สุดรอครับสุดรอ
เที่ยวมี
เซวีโอ
เที่ยว
สุดหล่อด้วยนี่
โคกเที่ยว
พ่อตัดขนให้มันไหมมันหน้าร้อนแล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตัดรูดมันหน้าร้อนแล้ว
ดินอยู่ฝนตกฝนตก
ไม่เกี่ยวพ่อ
บ่เฮาบ่เฮาเด้
มันร้อน
หมาพันธุ์นี่บ่เฮาเด้
บ่มันเป็นกฎ
นี่นะมันบ่เฮาเด้ ดูนะ
มันเป็นอีกพันหนึ่งพ่อ พ่อ
เนี่ย
มันเป็นอีกพันหนึ่ง
อะไร
มันอีกพันหนึ่งมันจะร้องอ่ะ
ลองมันสิฮ้อง
มันเหมือนหมา
มันสิฮ้อง นะมันสิฮ้องจริงๆนะ
หมาตัวนี้ก็ลามไว้
บอกอันนี้ปลูกไอ้กระโพด
ข้าวโพดแล้วก็
ปลูกข้าวโพด
แล้วก็ปลูกตรงนั้นทำไมไม่รู้
เกิดแล้ว ปลูกวันที่นี่เกิดแม่ปลูกข้าวโพดเหรอ
พ่อมา
อะไร ตามสู่ไว้ ปลูกเกิดบ่แล้วข้าวโพดเกิดบ่แล้วนะ เกิดทุกหลุมเลย อะไร
ถ่ายมาตรงนั้น
เออว่าถ่ายไว้ยังไง
มันตื่นแล้ว
มันมีตุ่มนะเรียกมึงต้องมามึงต้องมาเรียกมา มันหักมา เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวสิไปเอา
โอ้น้ำลาย
ไปพอกันเราไปพอกัน เตรียมเชือกไว้ฝึกนะฝึกกับลูกนะ ฝึกกับลูกไส้ ไม่ได้ไปทางไหนเที่ยวหรอกเพราะว่า พาลูกฝึกออกกำลังความฝึก นะ ร่างกายแข็งแรง
ถ่ายเอาไว้เลย
ร่างกายแข็งแรง ฝึก เอาแค่นี้แหละครับแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนแค่นี้ครับ